หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเก้า
มีใครยังไม่ได้รายละเอียดบ้าง
อะไรนะ นาย นายยุรนันท์ นะครับนายยุรนันท์เนี่ยเป็นตัวการสำคัญอยู่นะครับแล้วก็ ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งคือ นายสุนทรสุนทรใช่ไหม สุนทร นะครับก็ ยาเนี่ยจะถูกสั่ง นะครับเชื่อว่าสั่งโดย ใน ใน ปี นะครับซึ่งขณะนี้ตัวอยู่ในเรือนจำนะครับก็ สั่งมาแล้วเนี่ย ก็จะจำหน่ายให้ พวกผู้เสพนะครับผู้ใช้ยาในเขตจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ เท่าที่ได้มาขณะนี้คือได้มาเกือบสองกิโลนะครับชุดแรกประมาณหนึ่งกิโลโน่นหรือไม่ก็เราติดต่อสถานทูต มาเลเซียเลยก็ได้นะครับว่าได้ ได้มีการใช้พาสปอร์ตแบบนี้จริงหรือเปล่า
แล้วเจ้าตัวที่อ้างบอกว่ายังอยู่ที่ภูเก็ตตอนนี้เราเราเจอตัวไหมคะ
เอ่อตอนนี้ยังยังไม่เจอ ก็ไม่น่าจะอยู่ยาว
ก็พยายามที่จะให้ ชุดปฏิบัติการทุกชุดในการเข้าจับจับกุมยาเสพติดเนี่ยได้ใส่เสื้อเกราะนะครับเพราะว่าโอกาสเกิดสูงที่ปราจีนเนี่ยเคยโดนยิงนะครับที่สระแก้วก็เคยโดนยิงตำรวจได้ยิงถูกยิงบาดเจ็บไป
กรณีของนายสุนทรนี่มีมีทรัพย์สินที่ต้องยึดมีอะไรบ้างครับ
ขณะนี้กำลังตรวจสอบอยู่ครับน่าจะมีพอสมควรนะ